สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Line Ranger นะฮะตอนนี้ผมก็สลับเกียร์มาเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ใส่เกียร์มาที่มิริมนะครับ แต่ว่ายังขาดเกียร์7ดาวนะ โอเคผมก็จะมาเปิดเกียร์กันดีกว่านะครับ ในส่วนของค่า status ยังไม่ได้มานะครับว่า มันจุดเท่าไหร่แล้วก็ไอ้ค่าเกียร์เนี่ยมันได้เท่าไหร่บ้างนะแต่ว่าผมจะเปิดเลยดีกว่านะ เดี๋ยวดูกันว่ามีอะไรบ้างเนี่ย มีโอกาสได้รับ โอ้โห7ดาวมี 2% ครับ 6 ดาวมี 28% แล้วก็ 5 ดาว 70% ของเบนิมีอะไรเบนิมารุ อันนี้โอ้โหครึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ของริมารุก็ครึ่งเปอร์เซ็นต์ของชิออนก็ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ มีของอย่างอื่นมาด้วยนะ ก็มีมา เกียร์7ดาวก็ของเป็นลีโอนาร์ดก็มีนะครับโอเค เราเปิดกันดีกว่านะครับ อันนี้ผมจะเปิดสัก5รอบแล้วกันนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเปิด3รอบหรือ5รอบนะครับ ถ้าเปิดได้มันโอเคแล้วก็ค่อยหยุดนะครับโอเค ยกเลิกไป9ครั้งครับ 4เอาค้างอีก 5 6 7 8 9โอเคจัดไปครับ มารอบแรกขอ7ดาว มา แรกเข็มขัดโจรสลัด เฮ้ยชิ้นที่2ก็โอเคนะเป็นอันนี้เป็นสายว่องไวนะครับ ลีโอนาร์ดก็โอเคถือว่ารอบแรกก็พอได้อยู่นะ อันนี้เป็นของป้องกันนะครับ โอเคก็ยังใช้ได้อยู่ไป ชึบ อันนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ไปโอ้โห ฮึบ6ดาวก็มา ได้7ดาวมาชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นช่องกลางนะอันนี้มี ค่าเลือดนะครับ แต่ว่า อันนี้สายว่องไวก็ใส่ได้อยู่นะ โอเคครับ ยกเลิกไป รอบนี้ยกเลิกไป4รอบนะครับไป ขอชุดมาสักชุดเถอะขอให้มันเกียร์ช่องกลางแล้วก็ลดแร่ที่ต้องการนะ มา สายว่องไวมาโอ้โห อึ๊บ6ดาว2ชิ้นมาฮึบโอ้โหแว่น ฟินิก แค่สายฟ้า โอ้โห งานงอกแล้ว เฮ้ยทำไมมันโหดร้ายกันอย่างนี้ ยกเลิกไป9ครั้งครับครั้งที่3ยกเลิกไป9ครั้งเหมือนเดิม มา ลุ้นจัดๆอะ คือถ้ามันเกลือหนักนี่ก็ อาจจะไม่เปิดหมดนะ โอ้โหคาถามนต์ดำ อึ๊บ มงกุฎหัวใจโอ้โห ทำไมมันบีบหัวใจเช่นนี้ โอ้โหความเกลือมาเยือนอ่ะเปิดให้มันหมดไปเลยไหนๆก็ไหนๆละ เฮ้ย ความเกลือมาเยือนจริงๆเลย เปิดได้แต่รอบแรกนะครับ ไป มาชิ้นแรกมันต้องมาดิ มาสักชิ้นเถอะ7 ดาว อึ๊บโอ้โห มุมอะไรโอ้โห5 ดาวมาซะ โอ้โห แล้วมันก็ ดูครับ5 ดาวทั้งหมดเลย นี่มันทำไมมันโหดร้ายกันอย่างนี้ อ่ะเท่าไหร่ละ 3 4 5 6 7 8 9อ่ะ รอบสุดท้ายครับ โอ้โหรอบเมื่อกี้5 ดาวล้วน เศร้าเลย ชื่นใจมากครับ5 ดาวมา อ่ะ5 ดาวให้หมดอ้าว5 ดาวให้หมด จัดไป5 ดาวโอ้โหรองเท้าเตี้ยอุ๋ย มันก็ใช้ไม่ได้ ใช่ คือมันต้องการันตีเท่าไหร่นะ15 ครั้งใช่ไหม คือเพชรหมดละ โอ้โห15 ครั้งมันต้องมี เพชรเท่าไหร่ 3,000 เปิดไป 1,000อ่ะโอเคครับได้มาชิ้นเดียว มันใส่ให้ตัวไหนได้บ้างเนี่ย ก็คงใส่ให้สายว่องไวได้นะ แต่มันเพิ่มเลือดแต่ว่าตัวนี้มันมีลดแร่นะ ช่วงนี้ผมใส่ลดแร่ไปแล้ว เสียดายอยากใส่ที่มันมีเกียร์ที่ลดแร่นะครับ แต่ก็ทำเป็น damage หนักๆก็น่าจะได้อยู่นะ เดี๋ยวผมขออัพก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาค่าเกียร์ โอ้โหโจมตี critical ข้ามไปดีกว่า ความเร็วในการโจมตีเอาเป็น damage กายภาพดีกว่านะครับ เอาแรงๆไปเลย โอ้โหระยะสร้าง Ranger อันนี้ไม่ต้องนะครับ พลังชีวิต ความเร็วในการโจมตี ไม่มานะ ด้าน skill โอ้โห เฮ้ยมันรียากอะไรขนาดนี้ พลังโจมตีกาย อันนี้ critical มันมีไหมพลังโจมตีกาย พลังโจมตีกาย อ๋อไม่มีเหรอ แรง critical ความแม่นยำ โอ้โหแปลว่าไม่มี อ่ะแปลว่าไม่มีนะ แล้วผมจะเอาอะไรดีเนี่ย มันไม่มีพลังโจมตีกายมันต้องเป็น น่าจะเป็นชิ้นแรกนะ งั้นก็เอาความแม่นยำ เดี๋ยวลองดูก่อนว่า อันนี้บวกมันจะได้เท่าไหร่ หาของบวกกัน พวกนี้ไม่น่าจะได้ใช้นะครับ ชิ้นเดียว 1,000 เพชร ได้มาชิ้นเดียวน่าจะเปิดรอบแรกก็พอนะ พลังชีวิตมาแล้ว มีลบ skill ต้าน skill นะครับ มันเหลือบวกอะไรเนี่ย อันนี้อัพอ๋อข้ามขีดจำกัดต่างหากนะ ผมก็ลืม max เลือด 400% นะครับ ตัวนี้ก็ปลดไป นะใส่ไปน่าจะโอเคมั้ง โอ้โหนี่ยังกับสายแท้งนะครับ แต่ว่าเสียดายมันไม่มีเนี่ยมันไม่มี damage โจมตีกายอ่ะ เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของตัวอื่นนะครับ สลับ option อันนี้อ๋อมันมีพลังโจมตีกายนี่ชิ้นแรกนะครับนี่ไอช่องแรก อันนี้มันมีแต่พลังชีวิตนะครับ ผมก็หาตั้งนาน ก็มันไม่มีอะเนาะ ก็เอาเป็นพลังชีวิตแล้วกันนะครับ ก็พอได้อยู่นะ แต่ว่าใช้แร่อาจจะเยอะนิดนึงนะครับ ก็น่าจะ 1,000 นิดๆแต่ว่าเดือนนี้ก็มีลดแร่มาอยู่ โอเคเดี๋ยวเหลือ ขนนกเนี่ยผมเหลือรอบเดียวนะไปตีให้ดูกันดีกว่า โอ้โหทีมแต่ละคนแม็กทั้งนั้นเลย เดี๋ยวขอลองแล้วกันนะครับ ทีมนี้ไม่มีนักบินนะครับก็จะใช้เป็นทีมนี้แล้วกันนะ อ่ะปล่อยไปก่อนเลย โอ้โห ชิโนบุใช่ไหมเนี่ย อ่ะปล่อยไป เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาก๊อปปี้เราแบบ ออกมาเยอะ โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหแล้วเราแบบมีปัญหาด้วยนะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหก๊อปปี้ไทกะเรา ยิงกระจุยกระจายเราต้องพัดก่อนนะครับ โอ้โหติดอันนี้อีก ยิงเข้าไปเอาแช่แข็งก่อน ไม่ได้แบบนี้ เราเสียเปรียบครับ โอ้โหแร่มีปัญหานะ นี่ แพ้ยับนะครับ โอ้โห โอ้ไม่ไหว ไม่เล่น 2-3 เดือนนี่มาสู้แบบ เฮ้ยในมาสเตอร์ยังสู้ยากเลยนะ อ่ะรอบนี้ก็ แพ้ไปนะครับ ก๊อปปี้รัวๆดาวินชีก็ยังป่วนเหมือนเดิมนะ คือผมต้องหาแร่บวกบ้างแล้วล่ะ คือของเขาบวกกันเยอะเลยนะ บวกตัวไหนบ้าง อ๋อนี่บวก140กว่า บวก662อ๋อเขามีบวกทุกตัวนะ แต่ผมไม่มีนะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรมัน ถือครึ่งแต่ก็ยังตายอยู่ดีนะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องทำแบบ อัพศักยภาพขึ้นมาหน่อยนะครับ เจ้าตัวมิริมอ่ะอะไรมาแต้มมาบวก1อ่ะความแม่นยำบวกไปครับตีปกติ อ่ะโอเคก็ได้อยู่นะ แต่ว่าในส่วนของเกียร์นี่ก็ ก็ให้เพื่อนตัดสินใจดูแล้วกันออกยากมากนะ คือ 1,000 เพชร ได้ของลีโอนาร์ดมานะครับในรอบปกติมานะ อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ